สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการป้องป่วยเพราะผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราส่งผ่านทีวีดาวเทียมสิบสามสยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัส จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับตีห้าถึงหกโมงเช้า รายการป้องป่วยสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ เราเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าป้องป่วยภาษาไทย อาจจะต่อด้วยภาษาอังกฤษด้วยป้องป่วยทีหนึ่งนะ P O N G ป้องป่วย อีกทีหนึ่งก็จะได้ดู มันถ้าใส่ข้อความเยอะมันมาเร็วขึ้นนะครับ แล้วในรายการป้องป่วยจะเห็นว่ามีมีรายการอยู่อีกอันหนึ่งที่อยู่อยู่อยู่แทรกอยู่ จะเห็นว่ามีภาพของผมกับท่านสววรินทร์เทียมจรัสอยู่คู่กัน ตรงนั้นเข้าไปดูได้นะครับเป็นรายการที่มีความรู้เกี่ยวกับดวงเมือง เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับกฎหมาย นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับหมอยาไทย อย่างนี้ท่านก็จะได้ได้ความรู้พวกนี้มากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด กด กดไลค์ กดชอบกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะติดตามได้นะครับ เอาละ ตอนนี้เราก็มาเล่าเรื่องของเรา ก็หลังจากผมภาวนาภาวนาขอสาธุสาธุขอให้มันเป็นจริง แล้วดูเหมือนมันจะเป็นจริงนะครับ เราสงกรานต์วันที่เท่าไหร่ วันที่ สิบสามปีใหม่ นะ รื่นเริงเถลิงศกใหม่ก็สิบสาม เมษายน สิบสามวันนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้วครับ สิบสามบวกกับสิบห้าเอ้ย มันสิบห้าบวกกับสิบสองก็เป็นยี่สิบห้าเนาะ ถูกไหมครับ ก็แปลว่าจะได้สองอาทิตย์แล้ว จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อวันนี้มันลดลงมาเรื่อยๆนะครับเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เก้าร้อยเก้าสิบสี่ คน ผู้หายป่วย สองหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คน แต่ให้สังเกตจำนวนผู้เสียชีวิตยังเกินร้อยอยู่ครับ หนึ่งหมื่น ได้ หนึ่งพัน ไม่ใช่ขอโทษ หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนจำนวนที่ลดลงเรื่อยๆเนี่ยครับ เราจึงมีข่าวดีมาตลอดเวลาเช่นตอนนี้อเมริกาอนุญาตให้ คนของเขาสามารถเข้ามาในประเทศไทยได้แล้ว แต่ว่าอีกหลายๆประเทศก็เข้ามาได้ก็ให้เรารู้นะ ปะเหมาะโชคดีนะ เราจะได้ นักท่องเที่ยวจากประเทศจีนละ อย่างนี้เป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเงินทองทั้งสิ้นเลยนะครับ อ่ะ ก็ คือว่าอย่างเนี้ยแต่ว่า เราอาจจะเป็นประเทศที่สามารถประกาศเหมือนกับประเทศยุโรปทั้งหลายที่เขาประกาศแล้วก็เลิกใส่หน้ากงหน้ากากอะไรนะครับ แต่ผมว่าเราอย่าเลยหน้ากากใส่ไว้เถอะ ทฤษฎีมันใช้ได้อยู่ เพราะว่าหน้ากากมันไม่ได้ใช้เฉพาะโควิดหรอก นะ อย่าลืมสิเรายังมี สมัยก่อนเป็นโรคระบาดแต่ว่าตอนนี้มันเป็น โรคประจำถิ่นไปแล้วไข้หวัดนกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตอนนี้จะเห็นว่าบริษัทยาหลายๆบริษัทเริ่มโฆษณาแล้ว ว่า แบคทีเรียที่คอกไข่นะครับที่ทำให้เป็นไข้หวัดใหญ่ทำให้ผู้สูงอายุเสียชีวิตได้ รณรงค์ให้ฉีดวัคซีน หลวงฉีดให้ฟรีสำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบขึ้นไปอะไรเงี้ย ก็แปลว่าถ้าใส่หน้ากากไว้ก็จะปลอดภัยมาก เราเป็นหวัดเป็นเป็นอะไรตอนเราใส่หน้ากาก เจ้าโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่เป็นระบาดไปหาคนอื่น และ ถ้าเราใส่ไว้คนอื่นมาไอจามใส่เราเราก็รับเชื้อไว้บ้างนิดเดียวเราก็จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้ป้องกันไว้ก่อนเนาะเพราะว่า มันมันดีสำหรับเราอะนะว่าจริงๆอะนะนะอ่าดูที่ ถ้าหากทุกคนไม่ใส่หน้ากาก ก็มีผู้ติดเชื้อมาไอจามทีเดียวคนโอกาสรับเชื้อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วถ้าสมมติว่า เราใส่หน้ากากเข้ามาไอจามต่อแล้วใส่เราเรารับเชื้อแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้า เราไม่ได้ใส่แต่ว่าคนป่วยเขาใส่เรารับเชื้อแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ การที่เราใส่หน้ากากนี่มันจะดีดีอย่างยิ่งสำหรับประเทศเลยคือไม่ ไม่แพร่เชื้อไปให้คนอื่นด้วยนะครับ แต่ถ้าใส่ทั้งคู่เนี่ยโอกาสติดแทบเหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง ร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง เลยครับ แล้วถ้าเก็บระยะห่างนะ เหลือศูนย์เลย ตกลงใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆอาการติดเชื้อก็จะน้อยลงน้อยลงนะครับ เป็นความดีอย่างยิ่งเลยนะฮะ ก็อ่ะเสร็จแล้วเราก็มาเล่ากันต่อว่า ตอนนี้ก็มีเรื่องราวที่จะต้องเล่าให้กันฟัง เรื่องนี้ครับ เรื่อง ว่า ก็ คือถ้าหากเราอ่านข่าวพวกนี้แล้วเราไม่ตาม เราจะเข้าใจผิดนะครับเราจะเข้าใจผิดแล้วก็จะมีเกิดโรค โรคโรคหนึ่งเกิดขึ้นมานะ โรคอะไรครับ คือตอนนี้ก็ไปไหนไปไหนก็พูดภาษาอังกฤษซะด้วยลองโควิดลองโควิด บางทีเราก็ไม่รู้มันแปลว่าอะไรว่าลองลองโควิดอะไรยาวๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ความจริงลองโควิดเป็นภาษาอังกฤษ เป็นศัพท์แพทย์ด้วยซ้ำไป มันแปลว่าโควิดเรื้อรังเป็นเป็นหายหาย แล้วไม่ใช่น่ากลัวอย่างที่บอกกันนะนะ ส่วนมากพอฟังวิทยุฟัง สังคมลมโชย ก็เชื่อกันใหญ่เลยว่าเป็นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างงู้นอย่างนี้นะผมก็จะเล่าให้ฟังว่า เห็นไหมครับ ถ้าหากเราเป็นโรคโควิด แล้วโควิดนั้นมันลงปอด แล้วรักษาอยู่หลายหลายวัน ให้สังเกตดูแล้วครับ เรามีท่านผู้ว่านะครับท่านเป็นโควิดแล้วท่านรักษาอยู่สองเดือน ท่านรอดชีวิตมาอย่างน่ามหัศจรรย์ วันหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็พบท่านผู้ว่าท่านเนี่ย ท่านยัง เอ่อท่านยังเป็นห่วง ให้ดูว่ายังมือสั่นอยู่หรืออะไรเนี่ยครับเอารักษาสุขภาพดีๆนะท่านผู้ว่า ก็ทำให้เกิดเป็นที่ พวกเราก็รู้สึก รู้สึกในความพระกรุณาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ ท่านผู้ว่าแทบจะทรุดลงไปกราบแต่ท่านท่านบอกไม่นะดูดูแลดีๆแล้วกัน คือท่านย้าย ย้ายมาเป็นผู้ว่าที่จังหวัดท่านเลยจังหวัดท่าน ก็ยังทำงานของท่านได้นะก็ใช้ได้ คืออย่างนี้ครับถ้าหาก ติดโควิดแล้วมัน ดูแลไม่ทันนะ ก็คือ มันทำให้เกิดการอักเสบที่ปอด แล้วถ้ามันเป็นนานเกินไปก็จะเกิดปอดไปอย่างนี้แหละครับ ถ้ามันติดเชื้อนานๆก็เกิดพังผืดเกิดอะไรต่ออะไรนะ ก็อาการของมันก็คืออาการเหนื่อย เหนื่อยเนื่องจากเนื้อปอดมีพังผืดก็อย่างที่ว่านะครับ ตรงนี้แล้วการอักเสบของเจ้าโควิดเนี่ยมันทำให้เกิด เส้นเลือดอักเสบด้วยนะ พอมีการเกิดเส้นเลือดอักเสบ ก็อาจจะมีเกล็ดเลือดมา รวมตัวกันเกิดการอุดตันเส้นเลือด เกิด หัวใจอักเสบหัวใจอักเสบก็อันเดียวกันกับปอดนั่นแหละอักเสบนะ พวกนี้จะต้องเข้ามา อยู่ในการดูแลของหมอในระยะยาว ภาษาไทยเราเรียกว่าเป็นโรคเรื้อรังเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายนะครับ นะ ก็ต้องใกล้ชิดหมอหน่อยนะอึดอัดหายใจไม่ออกก็มา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยครับเจ้า การอุดตันของเส้นเลือด การอุดตันของเส้นเลือดก็เกิด ก็ต้องมันมีการรวมตัวของเกล็ดเลือดก่อนเนาะนะ แล้วเจ้าก้อนนี้มันจะไปอุดตันในปอดมั่งในแขนขาอะไรต่ออะไร ก็ให้รู้ว่ามัน มีอันตรายอันตรายต่อชีวิตได้ นะครับผมก็ ไม่เล่าให้ฟังแต่ทีนี้ ถ้าเราใกล้ชิดหมอหน่อยนะ ถ้าเป็นโควิดแล้ว คือต้องอยู่ใน ไอ ซี ยู แล้วออกมาว่างั้นเถอะ อยู่ๆเจ็บน่องปวดน่องมีฟกช้ำดำเขียว หายใจอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปหาหมอหมอเขาดูได้แล้วถ้าเราดูแลทัน เราก็สามารถ ให้ยาละลายริ่มเลือดอะไรต่ออะไรแล้วออกกำลังกายบริหารปอด ไปเรื่อยๆก็จะอยู่ได้เป็นคน เหมือนคนปกติ นะ แต่ทีนี้มันมีอยู่อีกข้างหนึ่งใช่ไหมกลุ่มอาการ คือตรวจแล้วไม่เป็นไรเลย นะ ปวดตรวจแล้วไม่พบอะไรเลยแต่ว่าคนไข้ก็ยังมามาหาหมอบอก อ่อนเพลียไม่มีแรงนอนไม่หลับ ขาดสมาธิคือวอกแวกนะครับ หมอก็ได้แต่รักษาตามอาการนะแล้วก็บอกวิธีฟื้นฟูออกกำลังกายกินอาหารห้าหมู่นะ ก็ไปสังคมกับเพื่อนบ้าง นะจะทำให้ชีวิตที่ดีขึ้นแต่ทีนี้ผมสังเกตดู พอบอกไปสังคมกับเพื่อนบ้าง นะ ตัวเองก็ยังระแวงว่าเป็นโควิดลองโควิด ตัวเองยังระแวงตัวเองเลยเพื่อนเขาจะฆ่าเขาจะกล้าเข้าใกล้เราเหรอเขาก็กลัวแล้วว่าเราโควิดยังไม่หายเดี๋ยวโควิดไปติดเขาอะ ไอ้อย่างนี้ยิ่งกลับบ้านยิ่งมีอาการใหญ่ นะครับ ถ้าหมอเขาบอกว่ามันไม่ใช่อาการโควิด อาการกลัวโควิด นะ อ่านข่าวตรงนู้นเอาข่าวตรงนี้มาปะกันเราไม่ได้อยู่ใน ไอ ซี ยู ออกมาสักหน่อย แล้วก็เราก็คิดว่าเราจะเป็นโรค โควิดเรื้อรังแบบคนที่เขามี เอ่อพังผืดที่ปอดมีการอุดตันของเส้นเลือดอะไรต่ออะไรเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ก็ให้รู้ว่ามันเรื่องราวอย่างนี้ครับ ต้องระวัง ถ้าคิดเอาเองเนี่ยกลุ่มอาการ ไม่มีอะไรแต่ว่าเหมือนมีเนี่ยเราทำไปทำมา หมอต้องให้ยากล่อมประสาทอุตลุดทีนี้พอให้ยากล่อมประสาท บางทีท่านก็ไม่ได้คุยกับท่านเภสัชกรที่ให้ยานะครับก็บอกว่ายานี้อาจจะทำให้ ง่วงซึมนะทำให้ อยู่ตรงไหนก็นอนหลับแต่พอกลางคืนกลับไม่หลับหรือนอนสั้นๆแล้วก็ตื่นอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นอาการของยากล่อมประสาท แต่ถ้ากล่อมไปนานๆมันติดยากล่อมประสาทต้องเพิ่มขนาดยาทีเนี้ย เรื่องต่างๆก็มาเป็นแถวๆเลย จากยานะครับ ไม่ได้มาจากโควิด อ้าวเสร็จแล้วเราก็มาเล่าให้กันฟังว่า แล้วเราจะดูแลตัวเราอย่างไร ดูแลตัวเราอย่างไร ก็ต้องกลับมา ของเรานะครับ ชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอ เราก็กลับมาที่การดูแลสุขภาพ จากองค์รวมเจ็ดเก้าอ ก็ถ้าใครมีหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งตั้งแต่นู้นพศของสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็ยังมีอยู่ยังอ่านได้อยู่ แล้วก็อ่านข้อ ดูแลสุขภาพเจ็ดเก้าอนั่นแหละ ในหนังสือก็เน้นเน้นเพื่อจะปฏิบัติ ปฏิบัติร่างกายดูแลตัวเอง ไม่ให้ เป็นมะเร็งเก่งก่อยว่างั้นเถอะ แล้วถ้าท่านอ่านดูท่านจะพบว่าเฮ้ยมันเหมือนกันนี่หว่า เหมือนกันนี่หว่าคืออะไรครับ ก็คือการเกิดมะเร็งเนี่ย ก็เกิดจาก ร่างกาย ที่ประกอบด้วยเซลล์หกสิบล้านล้านเซลล์เนี่ยครับ มันเกิดกลายพันธุ์ เป็นมะเร็งที่เป็นเซลล์ที่ไม่ได้การควบคุมปกติก็เกิดเกิดมาแล้วทีเดียวก็ก็หยุดไอ้นี่เกิดมาแล้วก็ แบ่งตัวไปเรื่อยๆ กลายเป็นเนื้องอกกลายเป็นมะเร็งนะครับ ทีนี้ไอ้ การเกิดอย่างเงี้ยเรามีภูมิต้านทาน มีภูมิต้านทานที่คอยมาตรวจตราถ้าเกิดมีมะเร็งมีเซลล์ไหนมันพาเราเจ้าเซลล์ตรวจตราคือเม็ดเลือดขาวเราครับ คือ natural killer ความจริงมันคล้ายๆกับตัวภูมิต้านทานของ เจ้าโรคเอดส์นะครับ เชื้อเอดส์นี่มันจะทำลายภูมิต้านทานตัวนี้แหละ เขาเรียก ซี ดี สี่ ซี ดี โฟร์ ไอ้ตัวนี้ครับมันเป็นตัวทำลายทำลายพวก สิ่งแปลกปลอมให้ร่างกายเราทำให้เราชีวิตเรา อยู่ยงคงกระพันว่างั้นเถอะ ตอนนี้เราพบว่าคนที่เป็นโควิดสิบเก้าเนี่ยครับ เจ้า natural killer killer นี่มันหายหมดนะครับ พอมันหายหมดเนี่ย พอเราเกิดเจ็บป่วยมันก็เกิดการอักเสบไปทั้งตัว เกิดการอักเสบทั้งตัวก็มีผลทำให้เส้นเลือดอักเสบ พอเส้นเลือดอักเสบก็เกิด อาจจะเกิดการเขาเรียกว่าเกิดลิ่มเลือด ลิ่มเลือด พอลิ่มเลือดรวมรวมตัวกันเป็นก้อนเลือดก็อุดตันเขาเรียกบัตรคอตภาษาฝรั่งมาเนาะ เราเรียกว่าลิ่มเลือด เสร็จแล้วถ้าไปหาหมอทันหมอก็ยาละลายลิ่มเลือดก็ช่วยได้ อย่างนี้นะก็เราก็ต้องดูแลตัวเราเอง เสร็จแล้ว มาถึงตรงนี้ครับทำไมต้องตรงนี้ ก็เพิ่งบอกใช่ไหมครับว่าตอนนี้คล้ายๆว่าประเทศเราก็จะเหมือนประเทศอื่นๆแล้วล่ะ กำลังจะเกิดเป็นโควิดแบบ ไม่ใช่โรคระบาดนะ คือเป็นโรคประจำถิ่นโรคประจำถิ่นคืออะไรครับ คือ ก็ คนนู้นเป็นคนนี้เป็นก็ติดต่อกันไปติดต่อกันมาแต่ว่า พอติดต่อแล้วเนี่ย เรารักษาตามอาการสามวันห้าวัน มันหายเองมันหายได้ นะครับมันก็เรียกว่าโรคประจำถิ่น แต่ถ้าหากเป็นโรคระบาดมันไม่หายเองมันตายเองอย่างเงี้ยครับนะ ก็เอาก็แบบไข้หวัดนกอย่างนี้เป็นไข้หวัดนกก็เป็นไข้หวัดนกกินยา ลดไข้ออกกำลังกายนิดหน่อยหายเองหมดนะ ตอนนี้เจ้าโควิดก็ทำท่าจะเป็นอย่างนี้ครับ ทำท่าจะเป็นอย่างนี้ก็คือพิสูจน์ได้ตอนนี้ ก็สงกรานต์ปีนี้ครับ ก็หมอเขาก็วัด เราก็วัดผมก็วัด แต่ว่านะ ผมก็สวดมนต์ทุกวันเลยขอพระสยามเทวาธิราชคุ้มครอง ประชาชนชาวไทยสาธุสาธุนะ ตอนผมกลัวจริงๆนะตอนที่ สงกรานต์ปีนี้ คนเริ่มประมาทไม่ใส่หน้ากากบางคน หลวงลืมลืมทำเป็นลืมลืมเล่นน้ำด้วยอ่ะนะ แล้วปรากฏว่าเฮ้ย หลังสงกรานต์นี่คิดว่าตัวเลขจะต้องติดกันเยอะแยะไม่ฮะลดลง วันนี้เหลืออยู่หมื่นสี่ นะ สาธุพรุ่งนี้เหลือหมื่นสองแล้วลงไปลงไปต่ำกว่าพัน ต่ำกว่าหมื่นหนึ่งแล้วก็ต่ำกว่าห้าร้อยเลยอย่างเงี้ย เราก็จะได้ เปิดบ้านเปิดเมืองรับ นักท่องเที่ยวอะไรต่ออะไร มันมีเรื่องเรื่อง ก็ไปถามหมอว่า อาจารย์เราไปให้พวก เอ่อพวกต่างชาติเข้ามาเที่ยวอ่ะ ไม่เอาโรคมาติดเราเยอะแยะหรอ คือเอาโควิด สิบเก้า มาติดเราครับ คำตอบท่านรู้ไหม ท่านฟังนะฟังดีๆนะเขาบอกว่าตอนนี้มันไม่อย่างนั้นหรอก เขาอ่ะพวกประเทศเขาอ่ะ ที่เป็นโควิดน้อย น้อยกว่าเราเยอะเลย <laughs> เราอ่ะ ตอนนี้เราเป็นโควิดมากครับอย่าลืมว่าเรา ติดโควิดเป็นอันดับอันดับเก้าของโลกนะ อันดับเก้าของโลกเพียงแต่ว่า สาธารณสุขเราเก่ง ผู้เสียชีวิตเรา ตอนนั้นต่ำกว่าร้อยซ้ำตอนนี้ร้อยยี่สิบสี่วันนี้นะ เห็นไหม ก็ให้รู้ว่า สาธารณสุขของเราดีเราดูแลผู้ป่วยของเราอยู่ แต่ว่าจริงๆนะพูดไปทำไมมี ต้องขอบคุณบุรพะอาจารย์สมัยก่อนโน้นนะนะ เราไม่ได้พึ่งพายาฝรั่งอย่างเดียว เรามีฟ้าทลายโจร เรามี รากทั้งห้า <laughs> รากทั้งห้าคือยาแก้ไข้สมัยโบราณเรานะ นะแล้วก็มี จันทลีลา แก้ไขขับลม นะ เรามาเรามีน้ำขิงร้อนๆ เรามีของเราครบถ้วนเลย ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตน้อยลงมากเลย น้อยลงมากก็เป็นอันเดียวกันที่ฝรั่งไม่ยอมรับอะครับ ว่าที่ประเทศจีนอ่ะ เขาใช้ฟ้าทลายโจร เยอะมาก ที่ใส่กล่องสวยๆมาขายเมืองไทยนะ ชื่อเขาอ่านดูเถอะครับชวนซินเหลียนนะครับ แปลว่าฟ้าทลายโจร แต่ว่าประเทศจีนเขาก้าวขนาด ฟ้าทลายโจรเขาทำเป็นยาฉีดเลยนะ พวกที่อยู่ใน ไอ ซี ยู นี่เขาฉีดเข้าเส้นเลยนะครับ นะ เขายอดผู้เสียชีวิตเขาก็น้อยมาก นะ ก็เอาฝรั่งเขาก็ยังเอาของเขาอยู่แหละ พาวิพิลาเวียอะไรต่ออะไรแต่อย่าลืมสิก่อนจะพาวิพิลาเวียน่ะ ฝรั่งประกาศยามาตั้งหลายตัวพวกนั้นยกเลิกหมดใช้ไม่ได้ ก็มาพาวิพิลาเวียตอนนี้ก็พยายามบอกว่าพาวิพิลาเวียไม่ดีไม่ดีไม่ดี พวกเราฟังดีๆนะครับที่ไม่ดีไม่ดีเพราะเขามียาใหม่ออกมาครับ เขาเขาจะขายยาเขาแหละว่างั้นเถอะ นะ ก็ สาธารณสุขเราก็ ไม่ดียังไงวะก็ให้ก็ยังดี ผมคือตัวอย่าง ผมคือตัวอย่าง เมื่อผมติด โควิดเนี่ยนะครับ ที่บ้านติดหมดทั้งบ้านเลยนะมีผม ที่ไปอยู่โรงพยาบาล เพราะว่าเพราะว่าอยู่ในอยู่ในเป้าเลยนะอายุเจ็ดสิบห้า ก็คืออายุมากกว่าหกสิบ มี มีเส้นเลือดตีบหนึ่งเส้น นะที่ใส่ เหล็กอยู่ นะ ก็มีความดันโลหิตสูงจากเจ้าเส้นเลือดที่มันตีบเนี่ย เห็นไหม ก็เรียกว่าอยู่ในรายที่ควรจะดูแลถ้าหากติดโควิด ก็แน่นอนพอติดโควิดปุ๊บ การที่เราไปหาหมอได้เร็ว ก็ได้พาวิพิลาเวียตั้งแต่วันแรกเลยหมอไม่ต้องรอตรวจเลือดเลย กินพาวิพิลาเวีย ก็ขนาดรักษาก็ห้าวันจำได้ไหม ก็คือสี่เม็ดเช้าทุกหกชั่วโมงนะสิบสองชั่วโมงติด นะครับ กินหกโมงเย็นหกโมงเช้านะ สี่เม็ดเช้าสี่เม็ดเย็นแล้วก็มาเหลือ <coughs> สองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็น สี่วันก็รวมทั้งหมดก็ห้าวัน ใช่ไหม ห้าวันก็เหมือนกับจะหายแล้วพอวันที่จะกลับบ้านหมอเอ็กซเรย์เครื่อง กันเหนียวหน่อยเอ็กซเรย์มามีหมอกอยู่หน่อยหน่อย หมอก็เลยบอกโอ้ อย่าเพิ่งกลับบ้านเลย ก็ ให้พาวิพิลาเวียต่อมาอีกสี่วัน มาอีกสี่วันแหละจำจำไม่ผิดสี่หรือห้านะ เอ๊ะห้าวันฮะ สี่เม็ดเช้าสี่เม็ดเย็นแล้วสองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นอีกสี่วันเนาะ นั่นแหละก็เอา ก็เสร็จแล้วก็เอ็กซเรย์ ก่อนจะกลับบ้านวันหนึ่งกลับบ้าน แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งมาตรวจอีกทีหนึ่งก็เอาละ ปอดเปิดใสสะอาดดี ก็ไม่มีอะไร ก็จบนะ พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ